บ
แล้วก็อยู่ในอยู่
เนี่ยอีหยังได้หมดอ่ะ
ครับสวัสดีครับบรรดาพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับ วันนี้ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วเรียนเชิญเนอเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้ตามหน้าบ้านหน้าช่องของท่านนะครับ ตอนนี้พระภิกษุสามเณร ออกมาโปรดเมตตารับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากบรรดาพี่น้องคณะสถาบันเฮาแล้วนะครับ บาทรูปแรกนั่นก็เป็นบาทปัจจัยนะครับ บาทแก้วสารพัดนึกมีสวยข้าวตอกดอกไม้ปัจจัย ร่วมทำบุญบาทแรกนะครับ บาทที่สองต่อนั่นมาก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ตามเจตนาศรัทธาของท่านได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหา